ตั้งตารอบัวขาวมีลุ้นขึ้นชกคอนอร์ แม็กเกรเกอร์ยอดนักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ในศึก บี เค เอฟ ซี ตั้งตารอบัวขาวบัญชาเมฆมีลุ้นขึ้นชกกับคอนอร์ แม็กเกรเกอร์ยอดนักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ชาวไอริชในศึก บี เค เอฟ ซี ผู้จัดการยืนยันทาบทามจริงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ธีรวัฒน์ยิ้วยิ้มผู้จัดการส่วนตัวของบัวขาวบัญชาเมฆได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนไว้ว่าได้ติดต่อทาบทามคอนอร์ แม็กเกรเกอร์ยอดนักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ชาวไอริชมาขึ้นชกในศึก บี เค เอฟ ซี Bare Knuckle Fighting Championship โดยทางเว็บไซต์ บี เค เอฟ ซี ได้ออกมาเผยแพร่บทสัมภาษณ์หลังเอาชนะแสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไว้ว่าผมชื่นชมโอกาสในการต่อสู้กับคู่ต่อสู้ระดับสูงเช่นนี้แต่ขณะเดียวกันเขาก็เป็นเพื่อนของผม เราทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างหนักและทิ้งมิตรภาพของเราไปในการต่อสู้ เพราะเราเป็นมืออาชีพ แต่หลังจากการต่อสู้ผมก็ดีใจที่มันจบลง นับเป็นการเดินทางที่ยอดเยี่ยมที่ได้ร่วมงานกับ บี เค เอฟ ซี ในครั้งนี้และผมดีใจมากที่พวกเขาสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้ ผมบอก บี เค เอฟ ซี ว่าผมจะสู้กับใครก็ได้ภายใต้กฎกติกาใหม่นี้ แต่มันต้องเป็นชื่อที่ยิ่งใหญ่ ผมพร้อมที่จะทำสงครามกับใครก็ตามผมอยากได้ใครสักคนมาทดสอบผมจริงๆ และการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของผมคือการต่อสู้กับคอนเนอร์ แม็กเกรเกอร์ในการต่อสู้แบบไทยมือเปล่า แต่ผมสงสัยว่าแม็กเกรเกอร์จะต่อสู้แบบนั้นกับผมหรือไม่ผมสงสัยมันจริง สำหรับคอนเนอร์ แม็กเกรเกอร์ยอดนักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ชาวไอริชในวัย สามสิบห้า ปีเจ้าของสถิติชก ยี่สิบแปด ครั้งชนะ ยี่สิบสอง ครั้งแพ้ หก ครั้ง ชนะน็อก สิบเก้า ครั้ง ซับมิชชั่น หนึ่ง ครั้ง ขึ้นสังเวียนครั้งสุดท้ายอย่างเป็นทางการ ด้วยการแพ้ให้กับดัสติน ปัวริเย่ในศึก ยู เอฟ ซี สองร้อยหกสิบสี่ ที่ลาสเวกัส ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา